และตอนนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมย้อนยุคไปสู่ยุค Jurassic World นะครับทุกคน แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ไดโนแลนด์ นะครับทุกคนเข้าสู่ไดโนแลนด์เรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็นตัวอะไรไม่รู้ครับน่าจะ raptor นะครับทุกคน อันนี้เป็นไทแรโนซอรัสเต้ยแมน อันนี้แมมมอสแมมมอสนะครับแมมมอส อันนี้ น่าจะ อีกัวโนดอน และก็ตัวนี้ครับจำไม่ได้ครับ โอ้โหบรรยากาศคุณกิจจานัทนะครับ ทุกคน หนุ่มโอปป้าเกาเหลาครับผมบอยแบนด์เขมร โอ้โห อันนี้บอยแบนด์เขมรเหมือนกันครับ นะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดูสดใสไร้สิว คิ้วจัดนะครับ
Okay.
จุมั่ว นะครับ ทุกคน
ซ้ายขวา
ซ้ายครับ ตลาดนะโคราชซูนะครับ ปึ๊บนะครับ บรรยากาศประมาณนี้ โอ้โห บรรยากาศนะครับ อือหือนะครับทุกคน โอ้โหต่อไม้ยักษ์นะครับคุณผู้ชม โอ้โห บันทึกใน Guinness World ครับผม โอ้โหนี่ครับ ตอนนี้ก็คือน้ำที่ผมได้มาจาก
เอเนจีครับ
ใช่ครับ เติม energy นะครับสำหรับคุณกิจจนัทได้ให้ข้อมูลมาประมาณนี้นะทุกคนนะ อ่ะก็จะเดินทางกันต่อนะครับ กับคุณมานพและก็คุณ ชยานันท์นะครับ อ่ะ ก็ เป็นไงกับ ทัวร์นี้ครับผม
กูเหนื่อย
กับการปั่นจักรยานอย่าเพิ่ง
กูเมื่อย
<coughs> ให้รายละเอียดนะครับสำหรับการชมสัตว์เป็นไงครับ ให้คะแนนหน่อยครับ
ศูนย์เต็มสิบ
โอ้โหศูนย์เต็มสิบนะครับ
เพราะว่าเราไม่เจออะไรเลยนะครับเพราะไปตรงไหนก็มีแต่
อ่ะ สำหรับความสนุกคิดว่ายังไงครับ ความสนุกครับ
อย่างความสนุก
แบบได้พบได้ปะกับผู้คนนะครับ แล้วก็การปั่นจักรยานอะไรเงี้ย เป็นไงครับ
ไม่สนุกครับเพราะมันเหนื่อย
โอ้โหสำหรับคำตอบนะครับ
เขาว่ากันว่าคนที่ตายไปจะไปสวรรค์ แต่ผมไม่คิดอย่างนั้น คนที่ตายไปจะอยู่ในหัวใจของใครสักคน
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือทั้งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน
นี่คือนะครับชะนีมือขาวนี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับไป
ลิงเฮ้ยนี่นี่ตัวนึง
อุ้ยเซียนว่ะเซียนว่ะ โอ้ยโอ้ยตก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 
โอ้ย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 เชียร์โคตรเท่เอา
เฮ้ยมีลูกด้วยนก
ใส่
นั่นไง
อุ้ย
เป็นเปเลยว่ะไอ้เชี่ย
ซุ่มซุ่มซุ่ม
เชีย
น่ารักจัด
ไหน
นั่นไหนตรงหินน่ะ
อุ้ยเออว่ะใช่ใช่ใช่
กระทั่งกระทั่ง
เชียมึงเห็นได้ไงวะ
ไม่รู้
สัตว์โซนสัตว์นี้เขาเป็นเพื่อนกันไหม
ตัวนี้ก็จะเป็นเก้งเผือกนะครับทุกคนนะก็ที่เราผ่านมาสักครู่นะครับ
อยากจับว่ะ
อายุเท่าไหร่ครับอายุอายุ
ทุกคน อายุสิบห้าปี
จะจะป้ายนี้มันสองปีแล้วครับป้ายนี้
ไปสองปีสิบเจ็ดปีครับผม เอาสุดหรอ
โคตรมั่วเอา
ส่งไปเลยนะทุกคนไป let's go อ่าครับทุกคนก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนหลากหลายของป่าไม้นะครับ แล้วก็มีบ้านเรือนที่ทรงโมเดิร์นนะครับ
นี่นะครับ
สไตล์ทันสมัย
ฝ่ายการศึกษานะครับ ไม่ใช่บ้านนะครับ โอ้ย
โอเคนะครับสำหรับสิงโตนะครับ
ตัวนี้เหรอ
<laughs> ก็ขนาดและน้ำหนักนะครับ ขนาดมีที่ร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะทุกคนนะอายุเฉลี่ยประมาณสิบถึงสิบสี่ปีนั่นเองครับ ผมก็เป็นแบบ นักที่ทำเกี่ยวกับสวนสัตว์อยู่แล้วนะครับ ก็จะแนะนำข้อมูลดีๆแบบนี้ให้นะครับสำหรับสิงโตสองตัวนี้นะครับ ก็เป็นอะไรไม่รู้นะครับ อ่าน่าจะผัวเมียกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ทุกคน
สิงโตนำโชคครับ
ประมาณนี้นะครับ ทุกคนนักร้องครับ
สิงโตนำโชค
เดี๋ยวเราก็จะไปชมสัตว์ในส่วนต่อไปกันนะทุกคนนะผมก็อยากทราบว่าสัตว์ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับผม
อีแลน
อีแลนนะครับ
อีแลนภาษาอีสานแปลว่าอหย่าง
แลน อ่า แลนแลนแปลว่าวิ่งครับผม
อีวิ่ง
วิ่ง
ใช่ครับ
แลนสูว่าเออวิ่งวิ่ง
กิริยาช่องสองไง อ่าโอเคนะครับอีแลนนะครับอีอีวิ่งนะครับทุกคน
ใช่ไหม